สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูตอยีบ้ายามา หรือว่าครูบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่ 2 แล้ว ซึ่งบทที่ 2 จะเป็นในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นั้น เราลองมาทบทวนการบวกง่ายๆกันก่อนนะคะ ไหน นักเรียนยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าการบวกเราต้องทำยังไง ลองดูตัวอย่างที่ครูให้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ ครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนอาจจะเห็นโจทย์แล้วตอบได้เลย แต่อาจจะมีนักเรียนบางคนที่ลืมไปแล้วว่าพอเห็นโจทย์อย่างนี้แล้วเราต้องทำยังไง เราลองมาดูตัวอย่างที่ 1 7 บวกด้วย 2 ทำยังไงเอ่ย เรามาลองวาดเป็นรอยขีดดูว่าจะทำได้ไหม 7 บวกด้วย 2 อันดับแรกเลย เราลองขีดก่อน 7 ขีด 7 ไหมลองนับดู 1 2 3 4 5 6 7 7 บวกกับ 2 แสดงว่าเราก็ต้องขีดเพิ่มอีก 2 เมื่อกี้เรานับได้ 7 แล้วใช่ไหมคะ เราก็นับต่อไปอีก 2 ก็จะกลายเป็น 8 9 แสดงว่า 7 บวกกับ 2 มีอยู่แล้ว 7 นับเพิ่มอีก 2 ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน กลายเป็น 9 นั่นเอง พอจะจำได้ไหมเอ่ย ว่าเราใช้วิธีการนี้เราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง 2 บวกกับ 4 เราทำเป็นรอยขีดเหมือนเดิมเลย มีอยู่แล้ว 2 ขีดเพิ่มอีก 4 2 นับเพิ่มไปค่ะ 3 4 5 และ 6 แสดงว่า 2 บวกกับ 4 เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองไม่ต้องใช้รอยขีดแล้ว เราใช้ บางคนอาจจะใช้วิธีการนับนิ้ว หรือบางคนนับในใจก็ได้ดูข้อที่ 3 6 บวกด้วย 1 มีอยู่แล้ว 6 นับเพิ่มอีก 1 ก็จะกลายเป็น เป็น 7 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 3 บวกด้วย 3 มีอยู่แล้ว 3 นับเพิ่มอีก 3 ก็จะกลายเป็น 6 ค่ะ มาดูข้อสุดท้าย 4 บวกด้วย 5 มีอยู่แล้ว 4 นับเพิ่มอีก 5 ก็จะกลายเป็น เท่าไหร่คะ เป็น 9 ค่ะ ทีนี้แสดงว่าการบวกหมายถึงการนำจำนวน 2 จำนวนหรือมากกว่ามารวมกัน โอเคค่ะ เมื่อกี้เราทบทวนการบวกง่ายๆไปแล้ว ทีนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้ นั่นก็คือการหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างที่ 1 ไปพร้อมๆกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 4,257 บวกด้วย 1,602 เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลย เวลาเราแสดงวิธีทำเราก็จะต้องเขียนวิธีทำนะคะ แล้วก็ขีดเส้นให้เรียบร้อย ทีนี้นักเรียนลองสังเกตค่ะ 4,257 กับ 1,602 มีจำนวนหลักเป็นยังไงคะ มีจำนวนหลักเท่ากัน มีกี่หลักคะ มี 4 หลัก 4 หลักจะต้องประกอบไปด้วยหลักอะไรบ้างคะ เริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพัน ทีนี้เราได้หลักเรียบร้อยแล้ว การบวกเราจะต้องเลือกตัวตั้ง ตัวตั้งในการบวกเนี่ย เราจะเลือกตัวข้างหน้าหรือตัวข้างหลังเครื่องหมายบวกก็ได้ เพราะว่ามันมีค่าเท่ากัน ในที่นี้ครูเลือกตัวข้างหน้าเป็นตัวตั้งนะคะ นั่นก็คือ 4,257 นักเรียนลองตอบครูหน่อยสิคะว่า 4,257 มีเลขโดดเลขไหนอยู่ในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยบ้าง มาดูพร้อมๆกันค่ะ ตัวเลขแรกเลย 4 4 4 อยู่ในหลักอะไรคะ 4 อยู่ในหลักพัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนให้ตรงกับหลักพัน ต่อไป ตัวถัดไปก็เป็น 2 2 อยู่ในหลักอะไรคะ 2 อยู่ในหลักร้อย ก็ต้องเขียนให้ตรงกับหลักร้อย ต่อไปตัวถัดไปเป็น 5 5 อยู่ในหลัก 10 เพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนให้ตรงกับหลัก 10 สุดท้ายเป็น 7 7 อยู่ในหลักอะไรคะ 7 อยู่ในหลักหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียน 7 ให้ตรงกับหลักหน่วย เมื่อเราได้ตัวตั้งเรียบร้อยแล้ว ถ้าตัวนี้เราเรียกว่าตัวตั้ง อีกตัวหนึ่งเราจะเรียกมันว่าตัวบวก โอเคไหมคะ เขียนตัวตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปถึงคิวของตัวบวก ในที่นี้ก็คือ 1,602 เป็นตัวบวก การเขียนตัวบวกเนี่ย เราก็จะต้องเขียนให้ตรงกับตัวตั้ง และตรงกับหลักด้วย เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการบวกเลขนั่นเองนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลย เริ่มจากหลักหน่วยก่อน 1,602 มีเลขอะไรอยู่ในหลักหน่วยคะ มีเลข 2 อยู่ในหลักหน่วย เราก็เลยเขียน 2 ให้ตรงกับเลข 7 ที่อยู่ในหลักหน่วย ต่อไปหลัก 10 มีเลขอะไรคะ หลัก 10 ก็มีเลข 0 ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยก็เป็นเลข 6 สุดท้ายหลักพันก็คือ 1 สังเกตค่ะ คุณครูจะเขียนทั้งตัวตั้งและตัวบวก ตรงกันและตรงกับหลักด้วย เพราะอะไรคะ เพราะเวลาเราบวก เราจะได้บวกได้ถูกต้อง ทีนี้พอเราเขียนตัวบวกเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้ 1 เส้นด้วย ทีนี้เราอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือเขียนเครื่องหมายบวกระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกให้เรียบร้อย เราจะมาเริ่มบวกกันแล้วนะคะ เวลาบวก เราจะเริ่มบวกจากหลักไหนก่อน ให้ถ่าย หลักหน่วยค่ะ เก่งมากเลย เราจะต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วย ในที่นี้ก็คือ 7 7 บวกกับ 2 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 9 ต่อไปบวกในหลัก 10 5 บวกกับ 0 เพิ่มไหมคะ ไม่เพิ่ม เพราะฉะนั้น 5 บวกกับ 0 ก็จะได้เท่ากับ 5 ต่อไปในหลักร้อย 2 บวกกับ 6 มีอยู่แล้ว 2 บวกเพิ่มอีก 6 ก็จะกลายเป็น 8 ใช่ไหมคะ ต่อไปสุดท้ายในหลักพัน 4 บวกเพิ่มอีก 1 ก็จะกลายเป็น 1 2 3 4 5 แสดงว่า 4 บวกเพิ่มอีก 1 จะเท่ากับ 5 เราได้ผลลัพธ์หรือผลบวกเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมขีดเส้น 2 เส้นให้เรียบร้อย สรุปแล้ว 4,257 บวกด้วย 1,602 เท่ากับ 5,859 เมื่อเราได้คำตอบแล้ว อย่าลืมนะคะ เขียน ตอบ แล้วก็ขีดเส้น 2 เส้นให้เรียบร้อย เขียน 5,859 เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการเขียนเราจะต้องเขียนให้ตรงหลัก และสังเกตดีๆนะคะ เวลาเราเขียนการบวกในแนวตั้งเนี่ย ครูจะไม่ได้ใส่ลูกน้ำหรือเครื่องหมายจุลภาค แต่เวลาตอบเราจะต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไป ค่ะ เมื่อกี้เราได้คำตอบแล้วนะคะว่า 4,257 บวกด้วย 1,602 เท่ากับ 5,859 เราจึงจะต้องมีการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบของเราด้วย คิดยังไง ลองมาดูพร้อมๆกันนะคะ จาก 4,257 เราก็จะได้ว่า 4,257 มากกว่า 4,000 และ 1,602 มากกว่า 1,000 ซึ่ง 4,000 บวกด้วย 1,000 เท่ากับ 5,000 จะได้ว่า 4,257 บวกด้วย 1,602 มากกว่า 5,000 ซึ่งคำตอบของเรานั่นก็คือ 5,859 เป็นยังไงคะ มากกว่า 5,000 จึงทำให้คำตอบของเราเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ง่ายไหมคะวิธีการตรวจสอบความสมเหตุสมผล เราจะมาเปรียบเทียบกับจำนวนเต็มนะคะเหมือนข้อนี้เราก็จะเปรียบเทียบกับจำนวนที่เต็มพันก็คือจะต้องเป็น 4,000 ถ้า 1,602 เราก็จะเทียบกับ 1,000 โอเคไหมคะ ตัวอย่างที่2นะคะ 11,690 บวกด้วย 27,109 อันดับแรกให้เราเขียนวิธีทำให้เรียบร้อย ทีนี้ตัวอย่างที่2ครูจะไม่เขียนหลักกำกับแล้วนะคะ ให้เราเลือกตัวตั้งเลย เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าการบวกเราจะเลือกตัวข้างหน้าหรือตัวข้างหลังเป็นตัวตั้งก็ได้ ในที่นี้ครูขอเลือกเป็นตัวข้างหน้านะคะ นั่นก็คือ 11,690 เป็นตัวตั้ง จะสังเกตเห็นว่า คุณครูเขียนตัวเลข ค่อนข้างจะห่างกัน เพราะฉะนั้นครูแนะนำนักเรียนว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขให้ห่างกัน เพื่อที่เราจะได้เห็นชัดเจนว่าเลขไหนอยู่ในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หรือหลักหมื่น โอเคไหมคะ ต่อไปเมื่อได้ตัวตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็จะเลือกตัวบวก ในที่นี้ก็คือ 27,109 เวลาเราเขียนตัวบวกเราก็จะต้องเขียนให้ตรงหลัก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพิจารณาว่า 27,109 เลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือ 9 เพราะฉะนั้น 9 ก็ต้องเขียนให้ตรงกับเลข 0 ที่อยู่ในหลักหน่วย ต่อไปหลัก 10 ก็คือ 0 หลักร้อย 1 หลักพัน 7 หลักหมื่น 2 เมื่อได้ตัวบวกเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำยังไงคะ ขีดเส้นใต้1เส้น เขียนเครื่องหมายบวกระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกให้เรียบร้อย เมื่อเราอยู่ในลักษณะนี้แล้ว เราก็จะดำเนินการบวกกันค่ะ โดยการบวกเราจะต้อง บวกในหลักไหนก่อนเอ่ย บวกในหลักหน่วยก่อน ก็จะได้ว่าหลักหน่วยก็บวกหลักหน่วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 0 บวก 9 0 บวกเพิ่ม 9 ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ ก็จะได้ 9 ต่อไป บวกในหลัก 10 9 บวก 0 ก็จะกลายเป็น 9 เช่นเดียวกัน ต่อไปบวกหลักร้อย 6 บวก 1 6 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 7 ต่อไปบวกหลักร้อยเรียบร้อย หลักต่อไปเป็นหลักพัน 1 บวก 7 ได้ 8 สุดท้ายหลักหมื่น 1 บวก 2 เท่ากับ 3 เมื่อเราได้คำตอบ หรือที่เราเรียกว่าผลลัพธ์หรือผลบวกเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้ 2 เส้นให้เรียบร้อย สรุปสุดท้ายแล้ว 11,690 บวกด้วย 27,109 เท่ากับ 38,799 นั่นเอง อย่าลืมเขียนตอบให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ เมื่อกี้เราก็จะได้คำตอบว่า 11,690 บวกด้วย 27,109 เท่ากับ 38,799 เราลองมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันอีกหนึ่งข้อนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น เราสังเกตว่า 11,690 จำนวนที่เราจะต้องมาเปรียบเทียบก็คือเท่าไหร่เอ่ย 11,000 เราก็จะได้ว่า 11,690 มากกว่า 11,000 และ 27,109 ก็มากกว่า 27,000 ซึ่ง 11,000 บวกด้วย 27,000 เท่ากับ 38,000 จะได้ว่า 11,690 บวกด้วย 27,109 จะต้องมากกว่า 38,000 ซึ่งคำตอบของเราก็คือ 38,799 ซึ่งเป็นยังไงคะ มากกว่า 38,000 ดังนั้น 38,799 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 3 16,415 บวกด้วย 3,072 เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ ให้เราเขียนวิธีทำ ทีนี้เราจะมาเลือกตัวตั้ง ตัวตั้งการบวก จะเลือกตัวข้างหน้า หรือตัวข้างหลังก็ได้ ในที่นี้ครูขอเลือกเป็น 16,415 เป็นตัวตั้งนะคะ ทีนี้เมื่อได้ตัวตั้งแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวบวก ตัวบวกคือตัวนี้ เวลาเราเขียนตัวบวกก็ให้เราเขียนให้ตรงกับหลัก เรามาพิจารณาพร้อมกันค่ะว่า 3,072 ในหลักหน่วย คืออะไรคะ คือ 2 เพราะฉะนั้น 2 ก็ต้องเขียนให้ตรงกับเลข 5 ต่อไปหลัก 10 ก็คือ 7 7 ก็ต้องเขียนให้ตรงกับ 1 ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยก็คือ 0 0 ก็ต้องเขียนให้ตรงกับ 4 สุดท้ายก็คือ 3 3 อยู่ในหลักอะไรคะ 3 อยู่ในหลักพัน เพราะฉะนั้น 3 ก็ต้องเขียนให้ตรงกับเลข 6 แล้วหลักหมื่นล่ะคะ มีไหมเอ่ย หลักหมื่นไม่มี หลักหมื่นไม่มี เราก็ไม่ต้องเขียนอะไร หรือถ้านักเรียนจะเขียนก็สามารถเขียนเป็น 0 ได้ ทีนี้เมื่อเราได้ตัวบวกเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมต้องขีดเส้นใต้ด้วย 1 เส้น เขียนเครื่องหมายบวกระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกให้เรียบร้อย เมื่อเราเขียนอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะดำเนินการหาผลบวกต่อไป การบวกเน้นย้ำเหมือนเดิมเลย เราก็จะต้องบวกจากหลักหน่วย ในที่นี้ก็คือ5บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 7 หลัก 10 1บวก7เท่ากับ 8 หลักร้อย 4บวก0เท่ากับ 4 หลักพัน 6บวก3เท่ากับ 9 สุดท้ายในหลักหมื่น หลักหมื่น ตัวบวกมีไหมคะ ตัวบวกไม่มี หรือ 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดึง 1 ลงมาได้เลย ก็จะกลายเป็น 1 เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะได้ก็คือ 19,487 นั่นเอง เวลาเราได้คำตอบเราก็จะต้องขีดเส้นใต้ 2 เส้นให้เรียบร้อย และเขียนตอบโดยใช้ตัวเลขไทย ตัวอย่างที่ 4 439 บวกด้วย 37,160 เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนวิธีทำให้เรียบร้อย ทีนี้ในการบวกเราก็จะต้องเลือกตัวตั้งถูกไหมคะ ตัวตั้งเราจะเลือกตัวไหนก็ได้เหมือนเดิมเลย เราจะเลือก 439 หรือ 37,160 ก็ได้ เดี๋ยวครูเลือกตัวหน้าก่อนนะคะ ครูเลือกเป็น 439 เป็นตัวตั้ง ครูก็เขียนตัวตั้งลงไป 439 ต่อไปพอเราเขียนตัวตั้งเรียบร้อยแล้ว ตัวที่เหลือ ตัวนี้ถูกไหมคะ 37,160 มันก็จะกลายเป็นตัวบวก ตัวบวกเวลาเราเขียน เราก็จะต้องเขียนให้ตรงกับหลักของมัน นั่นก็คือ 37,160 มีเลขตัวไหนที่อยู่ในหลักหน่วยคะ มี0อยู่ในหลักหน่วย เพราะฉะนั้น0ก็ต้องเขียนให้ตรงกับเลข 9 เพราะว่าเลข 9 อยู่ในหลักหน่วย ต่อไปหลัก 10 ก็จะต้องเป็น 6 ก็ต้องเขียนตรงกับเลข 3 ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยก็คือ 1 ก็ต้องเขียนให้ตรงกับเลข 4 มีอีกไหมคะ มีอีกยังไม่หมด 7 อยู่ในหลักพันก็ต้องเขียนให้ตรงกับหลักพัน แต่ด้านบนไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไป มีอีกไหมคะ มีอีก มี 3 อีก 1 ตัว เราก็ต้องเขียน 3 ให้ตรงกับหลักหมื่น ซึ่งตัวตั้งของเราก็ไม่มีหลักหมื่นเช่นเดียวกัน ทีนี้พอได้ตัวตั้งและตัวบวกเรียบร้อยแล้ว เราก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ 1 เส้น พร้อมกับเครื่องหมายบวก เขียนให้เรียบร้อย สังเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาเราเขียนตัวตั้งกับตัวบวก เราจะต้องเขียนให้ตรงหลัก หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย ตัวตั้ง เหมือนข้อนี้ ตัวตั้งไม่มีหลักพัน แต่ตัวบวกมีหลักพัน เราก็ต้องเขียนลงไปนะคะ และหลักหมื่น ตัวตั้งก็ไม่มีหลักหมื่น แต่ตัวบวกมีหลักหมื่น เราก็ต้องเขียนลงไปด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้พอเราเขียนครบเรียบร้อยแล้ว ทั้งตัวตั้งและตัวบวก เราก็ดำเนินการบวกปกติเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน นั่นก็คือ 9 บวกด้วย 0 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 9 ต่อไปหลัก 10 3 บวกด้วย 6 3 บวกด้วย 6 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 ต่อไปหลักร้อย 4 บวกด้วย 1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 ต่อไปหลักพัน ตัวตั้งมีหลักพันไหมคะ ไม่มี หรือ 0 นั่นเอง 0 บวกกับ 7 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 7 หรือ ถ้าเจอลักษณะนี้นักเรียนสามารถดึง 7 ลงมาได้เลย เช่นเดียวกัน 3 ตัวตั้งไม่มี เราก็สามารถดึง 3 ลงมาได้เช่นเดียวกัน เราก็จะได้คำตอบว่า 439 บวกด้วย 37,160 เท่ากับ 37,599 นั่นเอง อย่าลืมนะคะ เราจะต้องขีดเส้นใต้ 2 เส้นด้วยตรงที่เป็นคำตอบ นอกจากเราจะใช้ 439 เป็นตัวตั้งแล้ว ครูยังมีอีกวิธีหนึ่ง หรือเราจะใช้เวลาเราเลือกตัวตั้งเนี่ย เราอาจจะเลือกตัวตั้งที่มีจำนวนหลักมากกว่าเป็นตัวตั้งก็ได้ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเขียน แสดงหาคำตอบในแนวตั้ง เหมือนข้อนี้เราจะเห็นได้ว่า 439 มีกี่หลักคะ มีแค่ 3 หลัก ในขณะที่ 37,160 มีกี่หลักคะ 1 2 3 4 5 มี 5 หลัก อะไรมีจำนวนหลักมากกว่า 37,160 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยเลือก 37,160 เป็นตัวตั้ง เมื่อได้ตัวตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็นำ 439 มาเขียนเป็นตัวบวก ก็เหมือนเดิมเลย หลักหน่วยก็คือ 9 หลัก 10 คือ 3 และหลักร้อยก็คือ 4 หลักพันกับหลักหมื่นมีไหมคะ ไม่มี เรียบร้อย เมื่อได้ตัวตั้งแล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ 1 เส้นเหมือนเดิม เขียนเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม แล้วก็เราก็เริ่มบวกได้เลย หลักหน่วยก็จะได้ 0 บวก 9 ได้ 9 หลัก 10 6 บวก 3 ก็ได้ 9 หลักร้อย 1 บวก 4 ได้ 5 หลักพัน 7 มีตัวบวกไหมคะ ไม่มีตัวบวกเราก็สามารถดึง 7 ลงมาได้เลย ก็จะกลายเป็น 7 หลักหมื่น 3 มีตัวบวกไหมคะ ไม่มีตัวบวกเช่นเดียวกัน เราก็สามารถดึง 3 ลงมาได้เช่นเดียวกัน ก็จะกลายเป็น 37,599 สังเกตง่ายๆเลย ทั้ง2วิธี ไม่ว่าจะเป็น 439 เป็นตัวตั้ง หรือ 37,160 เป็นตัวตั้ง คำตอบที่ได้เป็นยังไงคะ คำตอบที่ได้มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยว่าการบวกนักเรียนจะเอาตัวข้างหน้าหรือตัวข้างหลังเป็นตัวตั้งก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากัน ทีนี้เมื่อได้คำตอบแล้วอย่าลืมเขียน ตอบ แล้วก็เขียนตัวเลขไทย เหมือนเดิมเลยคำตอบมี3หลักขึ้นไป เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนตัวเลขก็จะต้องมีเครื่องหมาย จุลภาคหรือลูกน้ำนั่นเองค่ะ โอเค ครูคิดว่า 4 ตัวอย่างนักเรียนน่าจะหาผลบวกได้ละ ต่อไป หลังจากที่เราดูตัวอย่างไปแล้ว 4 ตัวอย่างนะคะ ครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะบวกกันได้แล้ว เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะในหนังสือแบบฝึกทักษะเล่ม1หน้า 26 และ 27 นะคะ ครูว่านักเรียนต้อง ทำได้ เพราะว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ